อันนี้นะครับห้องซีวิว อ่า รีวิวให้ดูนะครับ กุยบุรี รีสอร์ท มีเจ้าหน้าที่มาส่ง กุญแจก็เสียบด้านนี้ อ่า ได้ข่าวว่าทีวีโบราณ แต่อันนี้ก็ ปกติก็ไม่ดูอยู่แล้ว หน้าตาห้องก็จะประมาณนี้ ตู้ ตู้เสื้อผ้าก็ใหญ่อยู่นะ มีที่ชงน้ำร้อน กาแฟตามสเต็ป มาดูห้องน้ำกันนะครับ ห้องน้ำก็ใหญ่ ไม่เก่านะครับ ไม่เก่า เท่าที่ดูเขารีวิวกันว่าเก่า แต่ก็ ผมก็ว่า มันก็โอเคนะ กับหาดส่วนตัว ตู้เสื้อผ้าสูง สูง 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 มีชุดให้ด้วย มีร่มให้ มีไม้แขวนเสื้อให้ มีรองเท้าให้ ตู้ ตู้สูงกว่าผมเยอะเลย ไม่ได้ให้ทิปพนักงาน อ่า ของเราก็คือจะเป็น บี สิบสอง กับแฟนอันนี้สระน้ำ นี้ทะเล เปิดแอร์ดิ แล้วก็ ก็จะมีเมนูอาหารได้ประผม อันนี้ก็อาจจะเก่าหน่อย แต่ก็ไม่ซีเรียสนะครับ มาตัดไอมาพักผ่อน เนาะ มีเก๊ะ อ่า เป็นโต๊ะ ม่าน ข้อเลื่อน มาก็ยังไม่ทำอะไรนะ มาดู กระจกก็อาจจะมีนิดหน่อยเลอะ แล้วก็ ก็ได้นะครับ ไม่ถึงกับขี้เหร่มาก ใหญ่อยู่นะ อืม เป็นแบบส่วนตัวช่วงโควิด อันนี้คือมา มาจองไว้ตั้งแต่ โควิดรอบสอง แล้วมีปัญหา คือ ข้ามจังหวัดไม่ได้ ข้ามจังหวัดไม่ได้ก็ค้างตังค์ ค้างเงินไว้ พฤศจิกาได้จังหวะก็มา รู้ว่าคืนตังค์ไม่ได้อยู่แล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร ก็เข้าใจทั้งสองฝ่าย อ่า แก้แก้ให้เลยนะครับ เพราะว่าเห็นเขา รีวิวว่าโทรทัศน์รุ่นเก่าไม่แบน ก็โอเคอยู่นะ ก็น่ารักดีนะครับห้อง ใช้ได้ น่าอยู่อยู่ วิวก็สวยงาม ธรรมชาติ เห็นเขาว่าสระว่ายน้ำเก่า แต่ก็ ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ใช้อะไรมาก ช่วงโควิดนี่คือพักผ่อนอย่างเงี้ย คือดูไว้ให้แม่ ดูไว้ให้แม่ แต่สุดท้ายแม่ไม่มา แม่ไม่อยากมา ก็คือเรากะไม่ให้คนแก่เดิน โควิดแบบไม่เจอใครส่วนตัว ก็ส่วนตัวจริงๆ ไม่ต้องเจอใครเลย มาพักผ่อนอย่างเดียว ติดทะเล มีสนามเด็กเล่น มีสระว่ายน้ำ มีทะเล มีนวด โอเค รีวิวแค่นี้แล้วกันนะครับ
เข้าคอหมดแต่ของพี่ไม่ถึงหรอกมั้ง เนี่ยพี่แจ็คของพี่ไม่ถึงหรอก